สวัสดีค่ะยายนิดนาเดีย จันใต้ดินท็อปแลนด์บาซ่ามาแล้วค่ะ ยายนิดนาเดีย ธรรมะวันละนิดจากยายนิดนาเดีย หรือประพังกรจงเจริญ ลูกเตี่ยเทียมแม่เพ็ญศรีจงเจริญมาแล้วนะคะ แต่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  สวยเลิศเชิดอันเลิศไปเลยนี่คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนาที่สวยทั้งรวยส่วนที่ตามมา เอามาเอามาใครมาเป็นอย่างฉัน กับจักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มา ปรารถนาสิ่งใดก็ได้พัน ทั้งสวยทั้งรวยได้ดังฝัน ทุกคำอธิษฐานฉันก็เลยเป็นจริง ตายไม่กลัวกลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัวกลัวไม่จริง ตายเพราะว่าอายทำจริง สวยเลิศเชิดอเลิศอเลิศ ได้บังเกิดดูดีดูดี ทำให้มีวันนี้ สิ่งดีๆเขาก็มีต่อใจ สวยเลิศเชิดอเลิศอเลิศ นั้นเกิดก็ไม่หวั่นไหว ตอนสวรรค์ฉันปั้นเองได้ เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล อ่าสวัสดีค่ะยายนิดนาเดียมาแล้วนะจ๊ะยายนิดนาเดียอยู่ชั้นใต้ดินท็อปแลนด์บาซ่านะจ๊ะ เครื่องสำอางนะมิทีน เอ็ม ไอ วาลิสยูสตาร์นะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาได้นะคะยายนิดนาเดียหรือประพังกรจงเจริญนะคะอ่า นะวันนี้นะคะ เมื่อเราตื่นเช้าขึ้นมานะคะ เราต้องนะโปรแกรมมาให้กับเราเลยนะคะนะโปรแกรมยังไงนะคะ ตื่นขึ้นมาเราก็ขอบคุณเลยนะ ขอบคุณลมหายใจของเรานะ ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ได้สร้างสิ่งดีๆในนะในโลกนี้ต่อไปนะคะนะตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ได้รับโชค เราก็พูดเราได้รับโชครับ เอ่อรับทรัพย์ รับความรักนะ วันนี้โชคดี โคตรโชคดี โคตรโคตรโชคดีจริงๆเลย โคตรโชคดี โคตรมั่งคั่งในทุกๆด้านเลยนะ เงินทองไหลมาเทมาเหมือนดังสายน้ำตลอดเวลาเลยนะ เงิน เอ่อ ฉันมีความสุขนะ และมั่งคั่งในทุกๆด้านนะ มีมั่งคั่งในทุกๆด้านนะ ฉันรักตัวเองนะ รักตัวเอง ฉันดูแลตัวเองอย่างดีเยี่ยมนะ ยอดเยี่ยม สุขภาพของฉันนะ แข็งแรงนะ ทรงพลังมหาศาล สุขภาพของฉันนะ แข็งแรง ฉันมีชีวิตที่ดี ดีฉันมีชีวิตที่โคตรโชคดีโชคดีนะ ทุกลมหายใจของฉันนะตื่นมาก็พบแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือนะฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะฉันได้รับความสนับสนุนจากนะบุคคลมากมายฉันได้พบแต่คนดีๆกัลยาณมิตรที่ดีนะฉันมีความรักและคนฉันมีคนรักและก็ศรัทธาฉันนะฉันมีลูกค้าที่สนับสนุนฉันและอุดหนุนฉันตลอดเวลานะขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุนและเกื้อกูลฉันตลอดเวลา เอานะ และขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุนและเกื้อกูลฉันตลอดเวลา ฉันเป็นที่รักของทุกๆคนในโลกนี้ฉันได้รับสนับสนุนจากทุกๆคนในโลกนี้นะเออเราก็พูดแต่สิ่งที่ดีให้เรานะบอกแต่สิ่งที่ดีของเราเราก็จะพบแต่สิ่งดีๆนะคะถ้าเรานะพูดสิ่งที่ไม่ดีเช้าขึ้นมาแล้วก็หงุดหงิดนะมันก็จะหงุดหงิดไปทั้งวันใช่ไหมนะสังเกตว่าถ้าคนที่ไหนนะทำหน้าตื่นขึ้นมาแล้วก็หงุดหงิดนะหัวใจนะวันนั้นเราก็จะไม่มีความเบิกบานนะเพราะว่าพอไปเจอหมาก็โมโหหมาอีก <laughs> ไปเจอหมาก็อยากจะเตะหมาอีก <laughs> ไปเจออะไรขัดขวางลูกหูลูกตาก็ไม่สบายใจนะเราต้องตื่นมาแล้วเราพูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเรานะโปรแกรมสิ่งดีๆให้กับร่างกายเราเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะถ้าเราพูดแต่สิ่งไม่ดีใจเราก็ไม่มีความสุขนะคะสวัสดีนะจ๊ะตู่ใบเตยนะคะเนี่ยตู่นะน้องตู่นะคะทุกคนน่ะถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุขมันก็มีความสุขนะคะแต่ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วทุกข์เราก็ทุกข์ไปงั้นแหละเราอย่าไปคิดถึงความทุกข์นะคิดถึงความสุขดีกว่า พูดแต่สิ่งดีๆให้กับชีวิตเราเราก็จะมีความสุขนะไปขายของเราก็พูดแต่สิ่งดีๆนะมีลูกค้าไม่มีลูกค้าเราก็บอกมีนะคะมันสร้างความสุขให้ตัวเราเองนะสร้างจากตัวเราเองจากใจเราเองนะมันจะ มีความสุขนะคะเออถ้าเราพูดแต่สิ่งไม่ดีมันก็วันนั้นก็ทุกข์ทุกข์อยู่นั่นแหละเนาะไม่ต้องไปทุกข์ให้มันเนาะแล้วเราก็นะเมื่อเราโปรแกรมให้เรานั้นดีแล้วเราก็ขอบคุณพ่อแม่เรานะพ่อแม่ของเราที่ให้กำเนิดเรามานะให้เราอยู่ในท้องตั้งเก้าเดือนนะแล้วก็ออกมาอีกนะกว่าจะเลี้ยงเราเติบโตขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันนานเนาะเรากว่าจะเป็นนะแล้ว เนี่ยกี่ปีแล้วล่ะจนเราอายุแค่นี้นะพ่อแม่เราก็แก่ลงแก่ลงเราก็แก่ตามพ่อตามแม่เราไปด้วยนะคะแล้ว ขณะนี้นะคะจนเราขนาดนี้แล้วเราก็ต้องรีบมาสร้างความดีนะคะเมื่อก่อนเราสร้างความชั่วไว้เยอะแล้วนะตอนนี้ความดีมันมาถึงแล้วนะคะในเมื่อเรามาเจอสิ่งที่ดีแล้วเราก็รีบทำซะนะคะจะไปเสียดายนะคะเพราะไม่ใช่พอถึงเวลาเรื่อง ใกล้จะหมดลมหายใจแล้วเราจะมาคิดถึงความดีมันก็คิดไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าจิตใจเราคิดแต่สิ่งที่ไม่ดีพอเราคิดจิตใจเราที่ไม่ดีมันฝังอยู่ในใจใจเราเวลาถึงยามที่เราจะต้องจากไปความคิดที่เราอย่างนั้นมันก็ ก่อมาให้เราเพราะมันไม่ได้คิดเพราะเราไม่ได้ส่งเสริมมันตั้งแต่แรกใช่ไหมคะเรามีแต่คิดแต่สิ่งลบๆลบๆอ่ะดังนั้นให้เรานะฝึกคิดนะฝึกคิดในสิ่งที่ดีนะคะมันก็จะทำให้จิตใจเราดีขึ้นนะมันมันก็เหมือนแบบเหมือนเราไปทำให้ ไปกระตุ้นมันทุกวันทุกวันอะนะไปพูดกับมันดีๆทุกวันให้มันเป็นความเคยชินกับการที่เราพูดดีๆทุกวันนะคะไปพอการความเคยชินปุ๊บหนึ่งวันละถึงอยู่ๆที่เราจะไปมันก็ยังคิดแต่สิ่งที่ดีนะคะเนี่ยแล้วเขาถึงได้พยายามให้เราพูดแต่สิ่งที่ดีเอาไว้นะคะพูดมันจะเป็นเวอร์ไปอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะบอกถึงจะได้มากน้อยมันก็คือเหมือนกันนะคะเราพูดเมื่อเราขอบคุณพ่อแม่แล้วเราก็ขอบคุณพี่น้องเราด้วยนะคะพี่น้องที่เราเคยอยู่กับเราเนี่ยเขาช่วยเหลือเราเราก็คิดแต่สิ่งดีๆเขาจะไปคิดสิ่งที่สิ่งที่ไม่ดีกับพี่น้องเรานะคะพี่น้องเรานะเป็นไงตอนสมัยเด็กๆเขาเลี้ยงดูเรามาอย่างดีครูนะพ่อแม่เราเนี่ยพี่ชายนะเคยแบกฉันไปเที่ยวไหนนะพี่สาวฉันเคยสอนการบ้านฉันอะไรเงี้ยเราเราก็ยังนึกถึงบุญคุณของเขานะแล้วก็ตาก็เคยสอนการบ้านนะยายก็เคยสอนให้ฉันสวดมนต์อะไรเงี้ยเราก็นึกถึงบุญคุณของเขานะถึงเขาจะล่วงลับไปแล้วเราก็ยังนึกถึงว่าเออความดีของเขาเนี่ยเออ น้องเรานะเคยแบบ ตั้งชื่อให้เรานะทำให้เรามีชื่อเก๋ไก๋เลยนะเนี่ยเออแต่เราก็ไม่ชอบเราก็มาเปลี่ยนใหม่ <laughs> นะนะคะแล้วเมื่อเราขอบคุณพ่อแม่แล้วเราพี่น้องเราแล้วเราก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์นะทุกคนนะที่เป็นครูบาอาจารย์ของเรานะสอนให้เรานะสอนสิ่งดีๆให้เรานะคะเราก็นึกแต่สิ่งดีๆแหละบางอย่างเขาอาจจะไม่สอนอย่างอื่นเราก็ต้องไม่ต้องไปคิดนะครูบาอาจารย์เราก็คิดแต่สิ่งที่เขาสอนดีๆให้กับเราได้แหละเนาะเราก็จะได้พบแต่สิ่งดีๆเนาะเมื่อเรานึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็ขอบคุณสิ่งรอบตัวของเรานะคะร่างกายของเราอย่าลืมนะรอบร่างกายเราเนี่ยต้องขอบคุณทุกวันนะคะขอบคุณร่างกายของเรานะขอบคุณนะใบหน้าของเราขอบคุณนะที่สวยงามนะตาของเราที่มองเห็นอะไรได้ชัดเจนไปหมดนะขอบคุณนะเออ ถ้า จมูกของเราที่สูดเอาอากาศเข้าไปบำรุงร่างกายของเรานะหูเราที่ฟังแต่สิ่งดีๆนะนะใช่ไหมขอบคุณนะหัวใจของเรานะที่ทำงานให้เราอย่างยอดเยี่ยมเลยนะขอบคุณแขนของเราที่ทรงพลังขอบคุณมือเราที่ทำอะไรให้เราทุกๆอย่างนะอย่างสบายๆแล้วก็สำเร็จง่ายๆสบายๆด้วยแล้วก็ มือเราเนี่ยจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดนะจริงไหมเพราะเราจับอะไรเนี่ยมันก็ต้องนะเป็นเงินเป็นทองทำอะไรมันก็สำเร็จมือเราเนี่ยมันเก่งจริงๆนะเก่งที่สุดเลยนะเราก็จับมาหอมกันนิดนึง ที่รักของฉันนะเธอนี่เก่งจริงๆเลยทำอะไรฉันสำเร็จทุกอย่างเลยเนาะเออเราก็บอกเขานะขอบคุณค้างเราที่พาเราไปทุกที่ทุกทางที่เราอยากไปนะแล้วก็พาเราไปทุกย่างก้าวทำให้เราเจอความเจริญก้าวหน้าทุกทิศทุกทางเลยเนาะเราก็ต้องขอบคุณร่างกายทุกส่วนเรานะระบบการหายใจของเราที่ดีเยี่ยมนะปอดของเราเนี่ยนะอย่างนี้ขอบคุณ ปอดของยายนิดบ่อยๆบ่อยๆในตอนนี้ยายนิดก็ไม่ค่อยเป็นภูมิแพ้นะเมื่อก่อนนี้จะเป็นภูมิแพ้นะเดี๋ยวนี้การระบบหายใจนิดก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็นะเมื่อก่อนนี้ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนิดจะต้องเป็นหวัดตลอดเวลานะแล้วต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้ยายนิดก็ดีขึ้นการเป็นหวัดก็น้อยลงนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเป็นนะคะอ่าแล้วก็หายไปเลยอย่างมหัศจรรย์นะบ่าไหล่ของเราเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยยายนิดนี่จะ ปวดมากเลยทำอะไรนิดหน่อยก็จะปวดยกของอะไรมากๆก็จะ ปวดนะปวดหลังปวดไหล่ของเราทุกวันนี้บ่าไหล่ของเราก็ทรงพลังมันก็หายไปนะนะก็ดีแล้วไม่ต้องไป บีบนวดนะไม่ต้องเสียตังค์นะคะก็ดีแล้วนะดีขึ้นนะคะนะเราเมื่อเรานะขอบคุณร่างกายแล้วก็อย่าลืมขอบคุณสรรพสิ่งนะรถที่พาเราไปทุกที่ที่เราเนี่ยเราก็ต้องนะไม่ใช่ว่าขอบคุณเฉพาะวัน สิ้นปีเท่านั้นนะคะเราก็ต้องขอบคุณทุกวันไม่ใช่สิ้นปีเอาอาหารไปให้กินแม่ยานางกินแต่วันอื่นเราไม่ขอบคุณเลยเราก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณแม่ยานางนะรถที่พาเราไปเนี่ยจนปลอดภัยทุกวันทุกวันนะขอบคุณนะขอบคุณรถที่ทำให้เราเนี่ย ไปไหนได้สะดวกสบายนะเราก็ขอบคุณเขานะขอบคุณทุกวันทุกวันทำให้เป็นความเคยชินฮะเขาก็จะดีพาไปไหนเราก็สะดวกสบายเนาะขอบคุณบ้านของเรานะที่อยู่อาศัยนะให้ความรักความอบอุ่นกับเราตลอดเวลาเนาะเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยยังไงมันก็ความอบอุ่นกับเราอยู่แล้วนะคะห้องนอนขอบคุณห้องนอนเราที่เราให้นอนหลับสบายสบายนะขอบคุณนะหมอนข้างเราที่เราได้กอดกายมันทั้งคืนเป็นเพื่อนกันฉันตลอดคืนเลยนะขอบคุณนะสิ่งดีๆนะรอบข้างเรานะที่ดีนะขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีกับเรานะขอบคุณลูกค้าของฉันที่มาอุดหนุนฉันตลอดเวลาเลยขอบคุณนะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างอะนะขอบคุณอาหารที่เรากินนะขอบคุณข้าวนะที่มีมั่งคั่งเหลือเฟือทำให้ฉันเนี่ยนำพาความมั่งคั่งไปสู่ทุกอโนเซลล์ให้ร่างกายฉันแข็งแรงนะแล้วก็พูดกับเขาแบบให้มันดูลึกซึ้งไปหน่อยหนึ่งให้มันดูดีนะคะเออเมื่อเราขอบคุณสรรพสิ่งอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็นะเราก็ บอกนะบอกรักบอกเลยทุกๆคนนะคะทุกคนที่อยู่ใกล้เราเนี่ยเราก็มีให้ความรักเขาก็มีความรักความอบอุ่นกับเรานะนี่แหละคือการตอบแทนบุญคุณนะคะก็เหมือนการกตัญญูนั่นแหละนะใครให้ของเราเราก็ขอบคุณนะคะแต่ร่างกายที่อยู่กับเราเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณสิ่งของที่เราใช้เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะคะเพื่อนะคะมันจะได้มีเพราะว่าเขาจะได้สร้างเสริมสิ่งดีให้เรานะคะร้านเราไปเปิดร้านเราก็ขอบคุณร้านของเรานะขอบคุณสินค้าของเรานะที่ทำให้เราเนี่ยมีเงินมีเงินมีกินมีใช้ทุกวันนะคะเราก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณสิ่งของที่เราค้าขายไปเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณเขานะเนี่ยทำให้เรามีเงินนะมีมีกินมีใช้ทุกวันนี้นะก็เพราะเธอนะนะขอบคุณที่เรามาอาศัยอยู่ตรงนี้นะเราก็ต้องขอบคุณเขาเนี่ย อันนี้ก็เป็นความกตัญญูนะคะกตัญญูถ้าเรารู้สึกรู้จักกตัญญูต่อสรรพสิ่งทั้งหลายเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะแล้ววันนี้นะคะเราจะพูดถึงนะคะนะความรักที่เป็นอนิจจังนะความรักเป็นอนิจจังทำไมถึงเป็นอนิจจังนะคะเพราะว่า พระพุทธเจ้านะท่านตรัสไว้ว่านะคะที่ใดมีรักนะที่นั่นก็มีทุกข์นะนะจริงไหมนะก็จริงเนาะเพราะว่าความรักเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ความรักเนี่ยมันก็ มีที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์แล้วก็ความรักก็ทำให้เกิดภัยด้วยนะเมื่อไม่มีรักแล้วนะคะทุกภัยเราก็ไม่มีนะเขาบอกความรักเนี่ยที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ยมันไม่ก็คือความรักนะหมายถึงความรักของนะรักพ่อรักแม่รักลูกรักสามีภรรยารักเพื่อนรัก รักพี่รักน้องรักอุสารพัดรักนี่แหละที่เรารักนะรักรักเรานู่นรักนู่นรักนี่รักอะไรนี่แหละเราก็รักมันนะแล้วนะอืมอันเนี้ยมันก็ล้วนแต่ความทุกข์นะคะล้วนแต่ความทุกข์ที่ ความรักเนี่ยมันเป็นมันล้วนแต่มีความทุกข์ที่แอบแฝงมานะคะแอบแฝงมายังไงนะความจริงเนี่ยความ ความรักเนี่ยมันมันก็ดีอยู่แล้วมันก็ดีอยู่แล้วแต่ที่วันมัน มันไม่ดีก็ที่ว่ามันเป็นอนิจจังก็เพราะอะไรมะความรักเนี่ยมันจะแอบแฝงเข้ามาทำให้เราเกิดทุกข์นะนะความรักมันเป็นที่สิ่งที่ดีแต่มันแอบแฝงเข้ามาทำให้เราเกิดความทุกข์นะเพราะอะไรเพราะว่า พอเรารักแล้วทำไมเราก็อยากได้ใช่ไหมอยากได้อยากหวงนะอยากหวงอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะคะอยาก หวงแล้วก็ห่วงมันใช่ไหมอย่างเราห่วงลูกห่วงเต้าห่วงพ่อห่วงแม่นะมีสามีภรรยาก็หวงสามีมีผัวก็อยากก็หวงผัวมีลูกก็หวงลูกนะคะห่วงลูกนะมันห่วงไปทุกอย่างอันนี้เป็นความรักแต่ทำไมมันแฝงไปด้วยความทุกข์จริงไหมเออมันจะแฝงไปด้วยความทุกข์เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยนะความรักมันก็คืออนิจจังนะคะอนิจจังยังไงอนิจจังก็คือมันมีลักษณะที่เกิดเกิดขึ้นนะตั้งอยู่นะคะเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ดับไปนะเนี่ยนะเปรียบเหมือนเราเนี่ยเอาเปรียบง่ายๆเหมือนว่าเราเดินไปใต้ร่มไม้นะร่มใต้ร่มไม้ใหญ่ๆเนี่ยมันผ่านไปนะมันก็ร่มเย็นดีนะคะแต่เราพอออกจากร่มไม้ไปแล้วทำไมคะมันก็เจอสายลมแสงแดดนะคะเราจะทนได้นะเราทนได้ก็อยู่ได้เราทนไม่ได้นะคะมันก็ทุกข์ตลอดไปนี่แหละค่ะเนี่ยก็คือความรักที่เป็นอนิจจังนะคะนะเราจะมีอนิจจังขนาดไหนเราก็คิดดูแล้วกันนะว่าเรามีทุกข์ขนาดไหนนะทุกข์เนี่ยมันความรักมันดีแต่ว่ามันทำให้เราเกิดทุกข์เลยไหมคะเห็นไหมสังเกตไหมว่าพอมีความรักเราก็เริ่มมีความทุกข์เข้ามาหาเราแล้ว <laughs> <laughs> เพราะเราก็ห่วงนะเออใช่ไหมรักพ่อรักแม่ก็ห่วงพ่อห่วงแม่รักลูกเราก็ห่วงลูกเรานะอยากจะให้ลูกเราดีอยากจะให้ลูกเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็นะห่วงนะเออเขาไม่ทำอย่างนั้นไม่ดีเราก็ห่วงนะอืมก็ไปเจอเออสามีนะคะก็อยากเป็นของเราคนเดียวใช่ไหม <laughs> ไม่อยากให้ไปอยู่กับคนอื่นเออนะมันก็อย่างนั้นเราแบ่งปันเราก็ไม่อยากแบ่งปันให้ใครเนาะอะไรทุกสิ่งอย่างที่เรารักแล้วเราก็อยากเอาไว้เป็นครอบครองเป็นของเราคนเดียวนี่แหละเนี่ยก็ถึงได้ว่าที่ไหนมีรักก็ที่นั่นมันก็มีทุกข์แหละใช่ไหมมีทุกข์จริงๆพระพุทธเจ้าต่อตัดมามันก็เป็นเรื่องจริงนะคะแต่เราเนี่ยจะทำยังไงให้มันให้มันไม่ไม่ทุกข์นั้นได้นะคะนะคะเราก็ต้อง ละนะคะพยายามนะคะจะไปรักมากนะคะนะจะไปรักมากนะมีลูกก็รักพอสมควรนะคะรักพอสมควรนะคะสามีก็รักพอสมควรเพราะทุกอย่างที่เราพูดมาเนี่ยความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะมันสักวันหนึ่งมันก็ต้องจากเราไปนะคะถ้าเราไปยึดติดนะคะมันก็ติดตามเราไปทุกชาติทุกภพนะคะเรายิ่งไปยึดติดมันมันก็ต้องตามเราไปนะคะไม่ว่าเราไปเกิดชาติไหนภพไหนเราก็จะไปอยู่กันอย่างนี้อีกนะมันมีหนังมีนิยายให้เราดูนะก็เหมือนกันเลยนะเขาสร้างจากเรื่องจริงมาให้เราดูนะคะเออนะไปภพนู้นมากลับมาเกิดใหม่มันก็ยังมาเป็นผัวเมียกันอยู่นะที่นะที่ ทะเลาะเบาะแว้งกันที่โกรธกันเกลียดกันก็ต้องกลับมานะมาลักษณะที่ไม่ดีต่อกันอีกนะบางคนเกิดมาก็ต้องมานะมีลูกก็ต้องมีลูกที่ไง มาล้างผลาญเราก็มีนะเป็นอาจจะเคยเป็นสามีภรรยาเราแต่ก็เกิดเป็นลูกเราก็มาล้างจองล้างจองผลาญเราก็มีเพราะว่าเราเคย สร้างเวรสร้างกรรมกันมามันก็เนี่ยนะมันก็มีหลายรูปแบบนะบางคนก็ลูกมาเกิดมามีลูกอภิชาติบุตรนั่นก็นะก็โชคดีของเขานั้นแสดงว่าเขาทำบุญมาดีนะคะเขาก็ได้ลูกที่เป็นอภิชาติบุตรนะคะถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็นะโมทนากับเขาไปด้วยนะคะเราก็จะไปอิจฉาเขาได้โมทนาเขาไปด้วยเลยนะคะเราก็จะได้สิ่งดีๆนะคะวันนี้นะคะทีนี้ก็ ธรรมะวันนิดจินิดนาเดียนะคะ ก็พวกเรานะคะทุกคนนะคะเมื่อเข้ามาชมแล้วนะคะก็ช่วยกันแบ่งปันธรรมะอันนี้นะคะนะคะการเป็นถ้าการแบ่งปันธรรมะนี่ก็คือการแบ่งปันความสุขนะคะเป็นการแบ่งปันนะคะปัญญานะคะเป็นการแบ่งปันนะ ความ ความปรารถนาดีนะคะเป็นการแบ่งปันแบบ ที่นะสร้างสรรค์นะเป็นการแบ่งปันที่ทำให้เราไปขึ้นสวรรค์ได้นะคะเป็นการ ให้ธรรมทานนะ แก่นะแก่ผู้คนแล้วก็ทำ อ่าเป็นเป็นการสร้างนะคะ คนดีแล้วก็ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะเนี่ยการที่นะการแบ่งปันธรรมทานเนี่ยมันจะดีมากนะคะทุกคนนะคะที่ ดูนิดแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์ แบ่งปันธรรมทานอันนี้ไปให้ทุกคนนะคะนะเราก็จะได้นะถึงเราจะไม่ได้พูดแต่เราก็เหมือนเราได้นะแบ่งปันธรรมทานให้ทุกคนนะคะให้เพื่อนๆของเราที่นะเป็นนะอยู่ในในกลุ่มของเราเขาก็ได้ไปเปิดดูเขาก็จะได้นะมีนะได้เล่นได้เราเหมือนได้ได้สร้างธรรมทานให้กับทุกคนนะคะนะเหมือนถ้าเรานะคะเราจะไปอิจฉาใครกันแล้วกันนะคะการอิจฉาเนี่ยมันก็เหมือนแบบนะคุณไปสาดโคลนป้ายสีให้เขานะให้คนอื่นนะคุณไปทำให้เขานะคุณก็สะใจก็จริงนะแต่คุณลองมาดูสิดูตัวคุณเองว่า คุณนะ คุณเอาโคลนไปป้ายสีเขานะมือคุณนะคะ ร่างกายของคุณนะสกปรกก่อนเขาแล้วนะคะนั่นแหละนะไม่ใช่ว่าสิ่งที่ดีนะคะดังนั้นวันนี้นะคะขอให้คนนะแบ่งปันธรรมทานไปกันนะเพื่อนะส่งความปรารถนาดีให้กับทุกคนนะคะส่งความสุขให้กับทุกคนนะแบ่งปันปัญญาให้กับทุกคนและนะ ปรารถนาดีให้ทุกคนนะคะ และก็ให้ทุกคนที่ดีไปแล้วก็ยิ่งดีขึ้นขึ้นไปนะคะนะสวัสดีนะจ๊ะจากยินิดนาเดียแล้วเราก็จะเอาสิ่งดีๆมานะ บอกต่อในพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ต่อไปนะคะ แล้วให้ทุกคนติดตามนะคะติดตามพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ